สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์นะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ประจำปักแรกของเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะอ่ะมาดูกันชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ไพ่พลังงานของคุณค่ะประจำงานประจำเดือนธันวาปักแรก จะเป็นอย่างไรค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะปักแรก สามดาบ ไพ่สามดาบเป็นพลังงานของคุณที่ออกมานะคะเป็นภาวะของความ เสียใจนะคะ ปัญหาที่ ที่มีอยู่ยังไม่ถูกเคลียร์นะยังไม่ถูกเคลียร์ เดี๋ยวดีเดี๋ยวทะเลาะก็เป็นได้แต่พลังงานหลักๆสามดาบมันมีเรื่องของการ มีปากเสียงอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายด้วยนะคะ ปัญหารักสามเศร้าก็เป็นได้แต่พลังงานของคุณเป็นภาวะที่เหมือนกับ คุณน่าจะทะเลาะกับตัวเองด้วยในความรู้สึกว่า ตกลงมันจะมันจะดีไหมมันจะมีความสุขหรือเปล่า นะคะแต่มันเป็นความเสียใจแหละนะคะสามดาบ ดูว่าคุณเจออะไรกันมาบ้างค่ะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ Queen of Swords ตอนนี้เหมือนคุณมีความคิดเป็นของตัวเอง นะคะมีความคิดของตัวเองคุณเริ่มหาเหตุผล เขาเรียกว่าอะไรคุณเริ่มมีเหตุผลของตัวเองอะกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่มันมีอยู่ปัญหาที่มันเข้ามาช่วงเนี้ย เหมือนคุณนำมาคิดหมดเลยนำมาคิดหาเหตุหาผล ให้มันเป็นเหตุเป็นผลทุกอย่างหมดเลยค่ะ แปดไม้เท้าเป็นการที่ฉันยึดติดกับความคิดของฉันอะคือเนี่ยฉันมีเหตุและมีผลของฉันอะนะคะฉันมีเหตุและมีผลของฉัน อ่า อ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่า คุณเป็นยังไงกันบ้างค่ะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ Six of Cups ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ มีภาวะของคนเก่าที่กลับมาวนเวียนกับคุณนะคะหรือภาวะของการที่คุณกลับไปคิดถึงคนเก่าก็ได้ Six of Cups หรือคนคนนี้เป็นคนที่อยู่กันมานานรู้จักกันมานานนะคะมาวนเวียนกันหลายๆรอบนะคะแต่ว่าพฤษภบางท่านบางคนคนคนนี้เหมือนกลับเข้ามาหาคุณมาวนเวียนกับคุณ ในเรื่องของผลประโยชน์ก็มีนะ นะคะคนเก่าเนี่ย พอเขาได้ผลประโยชน์ไปแล้วเขาก็ไปอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อ่า Six of Cups อือฮึ มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองอาจจะแบบอยู่ในภาวะเสียใจก็เป็นได้อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนอ่ะทีนี้มาดูกันต่อค่ะคุณเจออะไรกันมาอีกบ้างชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภสิบเหรียญค่ะ แล้วก็ King of Pentacles ค่ะ แล้วก็ห้า ห้าเหรียญไพ่เหรียญเยอะมากเลยบางท่านมีมีเอ่อมีปัญหากันในเรื่องของญาติพี่น้องหรือว่า คนในครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือสังคมของพวกเขามีส่วนมาเกี่ยวข้องทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมีปัญหา นะคะอาจจะเป็นภาวะที่เราทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันนะคะไม่เราก็เขา ไม่ฝั่งทั้งครอบครัวเขาไม่ฝั่งทั้งครอบครัวเรา ก็เรียกร้องอะไรบางอย่างจากความสัมพันธ์นี้จนทำให้มันเกิดปัญหา หรืออีกกรณีหนึ่งคือเพื่อนฝูงของเขาหรือฝั่งเรา มีการพูดจาอะไรบางอย่างแล้วมันทำให้เป็นเหตุที่ทำให้เราเขาต้องทะเลาะกันได้เช่นเดียวกัน อันนี้ในกรณีบางท่านบางคน นะคะอันนี้กลับมาที่แฟนเก่านิดนึงค่ะในกรณีของแฟนเก่าหรือคนเก่าของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภดูแล้วเขาน่าจะเข้ามาส่องคุณอ่ะคุณน่าจะรู้ด้วยว่าเขากลับมาส่องคุณแต่คุณแบบ ไม่เอาอ่ะ คือเขาอาจจะ มาส่องคุณก็จริงอ่ะมันเป็นไพ่สามดาบพลังงานอ่ะเขาน่าจะมีภาวะที่ มีคนอื่นไปแล้วป่ะเนี่ยสามดาบนะคะมีคนอื่นไปแล้ว อืม อ่ะทีนี้มาดูกันต่อแป้งพยายามจะอ่านให้ทั่วที่สุดนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่าคุณไปเจออะไรกันมาอีกบ้างชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภแฮงแมนค่ะไม่ว่าปัญหาตอนนี้ที่เจออยู่ มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกมันไม่รู้ว่าสถานะ status คืออะไร มันไม่รู้ว่าสถานการณ์นี้จะไปต่อแบบไหนอะไรยังไงดีเพราะตัวเขาเองก็ไม่ไม่ได้มีทีท่าที่จะลุกขึ้นมา reaction อะไรให้คุณเห็นถึงอนาคตของความสัมพันธ์ได้สักเท่าไหร่ ช่วงนี้คนรักอาจจะดูแบบ มึนๆหรือว่าอึนๆใส่หรือเปล่านะคะนิ่งๆเฉยๆใส่คุณหรือเปล่านะคะมาดูว่าคนคนนี้คิดยังไงกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ The Emperor นะคะบางท่านคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะแล้วก็สี่ไม้เท้าค่ะ สี่ถ้วยอีกอืม The Moon ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนเขาน่าจะมีปัญหาภายในจิตใจของเขาไม่จะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องเอ่อภาวะของสถานการณ์อะไรบางอย่างของชีวิตของเขามันเลยส่งผลกระทบมาทำให้ความสัมพันธ์ที่เขามีกับคุณมันก็ดูเบื่อหน่ายไปด้วย ตอนนี้เหมือนเขามองทุกอย่างเป็นเรื่องเบื่อหน่ายไปหมดแต่ไพ่สี่ไม้เท้าออกมาบอกว่า ยังไงตัวเขาก็ยังอยากมีคุณอยู่นะ นะคะสถานการณ์ปัจจุบันของคนที่ สถานการณ์ที่ยังยังระหองระแหงกันอยู่ The Emperor เป็นภาวะของการที่ฉันจะอยู่ตรงนี้ แต่เขาจะเป็นคนออกคำสั่งค่ะ อืมเขาจะเป็นคนที่แบบฉันจะคุยเดี๋ยวฉันคุยเองเดี๋ยวถ้าฉันไม่อยากคุยฉันก็ขอเงียบไว้ก่อนเธอก็อยู่ของเธอ เอ่ออะไรประมาณนี้นะคะอืม อ่ะทีนี้มาดูกันต่อค่ะว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะ แนวโน้มมาดูกัน แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะจะเป็นอย่างไร หนึ่งถ้วย Prince of โอเค หนึ่งดาบ The Devil บางท่านคุยกับชาวราศีมังกร ลัคนามังกรค่ะ King of Wands และเจ็ดถ้วย และเก้าถ้วยนะคะ โอเคค่ะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ภาวะคือเหมือนสถานการณ์ทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้น จะมีตัวช่วยหรือว่ามีคนเข้ามาสมานฉันท์ให้กับความสัมพันธ์ของพวกคุณ หรือถ้าไม่มีในกรณีที่ว่ามันเป็นเด็กถือถ้วยเป็นเรื่องของของสัญชาตญาณอะไรบางอย่าง จะไปปลุกเขาว่าโอเค คุณเองก็ไม่ได้มีส่วนผิดอะไรมากในเรื่องนี้ ส่วน ตัวคุณเองก็จะมีสัญชาตญาณอะไรบางอย่าง คือง่ายๆว่าตามดวงชะตาแล้ว เขาจะเริ่มมองตัวคุณดีขึ้นอีกมุมหนึ่ง แต่แล้วไพ่หนึ่งดาบออกมาบอกว่า มันมีปัญหาพอพอมันเหมือนเป็นช่วงเวลา มันเป็นกราฟอย่างนี้นะคุณ ภาวะของพวกคุณมันจะเป็นกราฟอย่างนี้ ภาวะในสองใบแรกคือมันจะดี อยู่ๆแบบคุณมีเรื่องทะเลาะกันก็จะแบบหาย โดยการที่แบบว่าโอเคเขาคิดทบทวนเขาผิดแหละ คุณเองก็คิดทบทวนโอเคผิดแหละ มาปรับจูนกันใหม่ แต่หลังจากนั้นสักพักก็จะมีเรื่องอีก เนี่ยแม่งทายละเอียด มีเรื่องอีกหนึ่งดาบ มีปัญหา มีปากเสียงอะไรอีก เรื่องของ The Devil เรื่องของอารมณ์ นะคะ เรื่องของอารมณ์ บางท่านเกิดมาจากภาวะที่คู่บางคู่ที่อยู่กันมานานๆแล้ว คุณอาจจะไม่ได้แต่งงานแล้วนะคะ เป็นแฟนกันหรือว่าอะไรเงี้ย พวกคุณไม่ได้มีเรื่องของปฏิสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน มันเลยทำให้ ความสัมมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายด้วยนะคะ ต้องกลับไปหา passion กันนะคะสำหรับคนที่เป็นครอบครัวเป็นแต่งงานกันแล้วนะคะ แต่ไพ่บอกว่าตัวเขาเองก็ไม่ไปไหนแล้วค่ะ แต่เขาจะอยู่ในภาวะที่อาจจะนิ่งๆเฉยชา แต่ก็ยัง ทำหน้าที่ของคนคุย แฟน คนที่คบกัน ก็คือก็ยังจะคุย นะคะ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นคือมันจะมีภาวะของการที่อาจจะมี เรื่องของ ใครบางคนที่เข้ามาแทรกกลางความสัมพันธ์นี้ หรือคุณอาจจะไปรู้ข่าว หรือเขาอาจจะไปรู้ข่าว ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ ว่ามีอีกคนนึงเข้ามาเป็นรักซ้อนในความสัมพันธ์นี้ได้ และเป็นปัญหาของพวกคุณที่ต้องทะเลาะกันอีกนะคะ ใบสุดท้ายเลยของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ อืม ไพ่ห้าดาบเป็นเรื่องของการที่ <laughs> คุณจะต้องขัดแย้งกันแน่ๆ แล้วทั้งสองคนจริงๆอ่ะปัญหามันควรจะต้องทิ้งไปได้แล้ว นะคะ แต่ไม่ทิ้ง พวกคุณจะเก็บมาเป็นประเด็นแล้วอาจจะมีการทะเลาะกัน ยืดยาวอยู่นะ เออ นี่คือภาวะของคุณในปักแรกนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ <laughs> อ่ะโอเค มาดูเรื่องการงานบ้างค่ะ การงานค่ะ ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ The Sun โอเค ไพ่ดีไม่แย่ ใครที่กำลังเริ่มต้นงานใหม่ คุณจะเป็นที่เอ็นดู มีคนคอยช่วยเหลือดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ใครที่หางานอยู่มีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ๆ แต่อาจจะเป็นงานที่คุณจะต้อง ใช้แบบสติปัญญาใช้ความขยันมากๆ ในการแบบว่า มีความกระตือรือร้นมากๆกับงานตรงนี้นะคะอือฮึไพ่ The World กับ The Sun บอกเลยว่าการงานของคุณมีโอกาสไปในทิศทางที่ดี มีการขยายตัวเรื่องงานออกไป นะคะ ใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับ กับเด็กอะ หรือการสื่อสารออนไลน์ทางไกล จะดีนะ ช่วงนี้นะพฤษภนะคะ อืม อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับ การเงินค่ะ ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ The Tower ค่ะ แต่ว่าต้องมีรายจ่ายเข้ามาแบบกระทันหันใช่ไหม เก้าดาบมาอีก โอ้โห เก้าดาบ The Tower มันเป็นรายจ่ายที่ตัวคุณเองไม่คาดคิดมาก่อน และเป็นรายจ่ายที่เป็นมัดมือชกด้วย ที่คุณจะต้องจ่าย นะคะ อืม คุณจะต้องจ่าย มันเป็นรายจ่ายที่คุณไม่อยากจ่าย แต่คุณยังจะต้องจ่ายนะคะ ฉะนั้นตัวคุณเองควรที่จะต้อง เขาเรียกว่าอะไร จัดรายรับรายจ่ายของตัวเองให้ดีในช่วงปักแรกนะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นการงานการเงินนั่นก็จะเปิดประมาณนี้เนาะ อืม อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ กับคนโสด ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ Independent น่าจะบอกให้โสดต่อไปนะเนี่ย Six of Swords ไพ่คงจะแนะนำของคนที่เพิ่งโสด หรือยัง move on ไม่ได้ ใช้เวลานี้กับชีวิตค่ะ กับไลฟ์สไตล์ที่เป็นอยู่ ท่องเที่ยวเจอเพื่อนฝูง enjoy ดีกว่า ดูแล้วตัวคุณเองก็ยังไม่พร้อม แล้วคนเก่าของคุณ ใครบางคนจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่สถานะก็ระวังเป็นพลังงานของสามดาบ ยังไงก็ยังเป็นรักสามเศร้า เขาอาจจะไม่ได้กลับมาเพียงคนเดียว การกลับ การไม่ได้กลับมาเพียงคนเดียวบางคนไม่เข้าใจ ก็คือเขาไม่ได้กลับมาตัวเปล่า เขามีอีกคน เขามีเจ้าของอยู่แล้วไง นะคะ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะ สถานะไม่ชัดเจนนะจ๊ะ Past life ค่ะ This is Asian โอเค The Magician อ่ะ พลังงานมันเป็น The Magician แล้วเป็นแล้วเป็นเอ่อเครื่องหมาย Infinity นะคะ ของไพ่ The Magician อย่างเงี้ย สถานการณ์มันคือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะ เอาเป็นว่า สถานการณ์มันเป็นแบบเนี้ย สิ่งที่เยียวยาคุณได้ก็คือว่าให้คุณนึกถึงอดีตที่ผ่านมาของความเจ็บปวดของความสัมพันธ์ต่างๆ แล้วมาประยุกต์ใช้กับมันให้ได้ ถ้าคุณคิดอยากจะอยู่กับสถานการณ์นี้ให้ได้ต่อไป แต่ถ้าคุณไม่ไหวก็แล้วแต่คุณทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของคุณถูกไหมนะคะ แต่ไพ่ก็คงไพ่แป้งเป็นการไพ่แป้งเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแนะนำอะไรที่แบบ มันเป็นของจริงที่เราต้องทำได้นะขณะนี้เวลานี้อ่ะ เราทำได้นะตอนนี้และทำได้ดีที่สุดได้เท่านี้อ่ะ นะคะ เคยบอกหลายครั้งแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ย ทุกๆความสัมพันธ์มันเป็นการที่แบบ เราทำอยู่ฝ่ายเดียวก็เหมือนตบมือข้างเดียวไม่ดัง มันต้องดวงอีกฝ่ายหนึ่งทำด้วย แต่ไพ่แป้งจะบอกหรือแนะนำทุกอย่างเป็นแบบของจริงสถานการณ์จริง ที่ทำได้แค่นี้เราก็ต้องทำแค่นี้ นะคะ เออ ไม่มีใครมาพยุงเราได้นอกจากตัวเราพยุงหัวใจเราเองนะ คนมีคู่ค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ คนมีคู่ อืม you are just getting The High Priestess ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องภาวะของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของคู่รักของคุณ หรือตัวคุณเองนะคะ เนาะอดทนค่ะ ใช้วิธีการอดทนอย่างเดียวเลยค่ะ ใบเนี้ย นะคะ อดทน ต้องใช้คำเดียวเลยว่าอดทน ห้าดาบ มีการขุดคุยพูดกันเรื่องราวเก่าๆด้วยใช่ไหมเวลาทะเลาะกัน นะคะ แล้วก็มีอีโก้ใส่กันอีกนะคะ ไม่แคร์ด้วย The Fool อันนี้เป็นสถานการณ์ของบางคนบางท่านเท่านั้นนะนะคะ จริงๆแล้วราศีพฤษภอะเรื่องความรักมันต้องดีขึ้นแล้วนะ อืม โอเค แต่ไพ่สองไม้เท้าบอกว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นการเหมือนกับมันขึ้นขึ้นลงลงก็จริง แต่สุดท้ายความสัมพันธ์นี้จะมีการรักษาความสัมพันธ์กันเอาไว้อยู่แล้วค่ะ นะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะคะ แอดไลน์มาแล้วก็เอ่อ มีลิงก์ให้กดข้างล่างได้เลยนะคะ โอเคทุกคน โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ